สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yumejung Channel อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็จะพาเพื่อนๆมารู้จัก 5 เทคนิคในการเรียนรู้ภาษาด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้กับภาษาญี่ปุ่นด้วยนะคะ อยากรู้แล้วเราก็ไปชมกันเลยค่ะ 1เทคนิคแรกนะคะ คือก่อนที่เราจะเรียนภาษาอะไรสักภาษาเนี่ย เราจะต้องหา passion นะคะ ก็สิ่งที่เราจะหมายถึงก็คือการตั้งเป้าหมายในการเรียนภาษานั้นๆนะคะกำหนดเวลาด้วยอย่างเช่น ถ้าเกิดเราจะเรียนภาษา แล้วเราสมมติว่าเราจะเรียนภาษาญี่ปุ่น เราก็ต้องคิดแล้วว่า เราจะเรียนภาษาญี่ปุ่นไปเพื่ออะไรนะ เช่น เพื่อเอาไปสอบใบรับวัดระดับ N4 ได้และไปปรับอัพเงินเดือน 2 อาจจะเพื่อเอาไว้ดูอนิเมะโดยที่ไม่ต้องอ่านซับก็ได้ 3 อาจจะเอาเพื่อไป ใช้ในชีวิตประจำวันไปพูดไป คุยกับคนอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งหลังจากที่เรารู้แล้วนะคะว่าเราอยากจะเรียนภาษาญี่ปุ่นไปเพื่ออะไร หรืออยากจะเรียนภาษาอังกฤษ อยากจะเรียนภาษาจีนไปเพื่ออะไรนะคะ ก็ให้เรากำหนดเป้าหมายว่าเราจะทำ ภาษาเราจะทำการเรียนรู้ภาษานั้นๆ เพื่อให้ได้ตามเป้าหมายเนี่ยต้องใช้เวลาเท่าไหร่ก็กำหนดคร่าวๆก็ได้นะคะ เช่น 1 ปี 2 ปี 3 ปี 5 เดือน 6 เดือนก็แล้วแต่นะคะ เมื่อเรากำหนดระยะเวลาแล้วนะคะ แล้วก็กำหนดว่าเป้าหมายเราคืออะไรจริงๆแล้ว มันจะทำให้เราไม่หลุดโฟกัสนะคะ คือระหว่างการเรียนภาษามันจะมีความยากลำบากอะไร เราก็จะไม่หลุดโฟกัส การเรียนด้วยตัวเองนะคะ วินัยเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีเป้าหมายในการเรียนภาษาที่ชัดเจนนะคะ การเรียนด้วยตัวเองก็จะ ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยหนึ่งก็คือเราต้องมีเป้าหมายในการเรียนภาษาที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ เทคนิคที่ 2 หาสื่อที่ใช่สำหรับการเรียนรู้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะ การเรียนรู้ก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ สิ่งสำคัญที่เราควรจะมีนะคะ คือตำราเรียน เว็บไซต์เรียนหรือคุณครู หรืออาจจะเป็นวิดีโอสอนภาษาญี่ปุ่นก็ได้นะคะทำไมเราจะต้องหาสื่อที่ใช่สำหรับเรานะคะ เพราะว่าแต่ละคนนะคะชอบไม่เหมือนกัน บางคน enjoy learning enjoy แบบว่าเรียนรู้โดยการอ่านการ์ตูน โดยการดูอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โดยการเรียนมากกว่าการอ่านเองอะไรอย่างนี้นะคะ เช่นถ้าเกิดเราเป็น beginner เลยคือเป็นผู้ที่ไม่มีพื้นฐานในการเริ่มเรียนภาษาเลยนะคะ เราก็ต้องหาเว็บไซต์ที่เขาสอนภาษาตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ ตัวอักษรไปจนถึงการใช้ไวยากรณ์นะคะ ซึ่งโดยปกติแล้วหนังสือสำหรับการเรียนรู้เนี่ย มันก็จะมีเป็นหนังสือไวยากรณ์แยกตามเลเวลที่เราอยากจะสอบผ่านใช่ไหม ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ย เราก็เรียนจากพื้นฐานก่อน ซื้อหนังสือที่เป็นพื้นฐานก่อน ซื้อหนังสือที่ เราไปลองเปิดอ่านดูแล้วเรารู้สึกว่าโอ้เราอ่านสำนวนภาษาเขาแล้วเราเข้าใจนะคะ ถ้าเราเข้าใจสำนวนภาษาเขาให้เลือกซื้อหนังสือนั้น แล้วก็เราต้องหาสื่อเอาไว้ทั้งให้มันครบนะคะ คือพูดฟังอ่านฟังพูดอ่านเขียน เราก็ต้องหาสื่อที่มันเป็นเอาไว้ให้เราฝึกฟัง สื่อเอาไว้ให้เราฝึกพูด สื่อเอาไว้ให้เราฝึกอ่านเขียนนะคะ เทคนิคที่3คือหาผู้ให้คำปรึกษานะคะ การที่เราจะเรียนภาษาญี่ปุ่นได้โดยที่เป็นด้วยตัวของตัวเองนะคะ เราจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นที่ปรึกษาทางด้านภาษาให้เราได้ อาจจะเป็นคุณครูสอนพิเศษ อาจจะเป็นเพื่อนมหาลัยที่ได้ภาษานั้นๆ อาจจะเป็นรุ่นพี่มหาลัยที่ได้ภาษานั้นๆ อาจจะเป็นในกลุ่มโซเชียลที่เขามีผู้รู้เรื่องภาษานั้นๆอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นในแอปพลิเคชันที่มีคนเป็นภาษาแม่นั้นๆอยู่นะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก่อนหน้านี้ก็เคยโพสต์ไปนะคะว่าเป็น Hello Talk นะคะ Hello Talk เราสามารถสอบถาม หรือรับคำแนะนำจากคนที่เขาเป็นเจ้าของภาษาได้เลยนะคะ ตอบคำถามให้กับเราได้นะคะ การทำตารางนะคะ คือการวางแผนในการเรียนนั่นแหละ พูดง่ายๆเลย เหมือนสมัยเราเรียนมหาลัยเรียนมัธยมใช่ไหม เราจะต้องมีตารางเรียนใช่ไหม ซึ่งการเรียนภาษาถ้าเราไม่มีวินัยจริงๆอ่ะ เราก็จะเรียนไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องทำตารางเรียนเพื่อให้เราได้ skill ครบทั้งผู้ฟังพูดอ่านเขียน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะต้องหาผู้แนะนำนะคะ ที่รู้ภาษาญี่ปุ่นมาบอกมาให้คำปรึกษาเราเกี่ยวกับการวางตารางว่าเราควรจะเริ่มจากฟังก่อน แล้วก็อ่านก่อน แล้วค่อยมาเขียน แล้วค่อยมาพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราลองปรึกษาเขาดูนะคะว่าเขาจะช่วยเราในการทำตาราง หรือหากเราดูแล้วว่าเราสามารถจัดตารางเองได้นะคะ เราก็ลองจัดตารางเองให้ครบจากการที่นำสื่อที่เราหามาใช้ในการเรียนนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดเราจะเรียนภาษาเพื่อเอา N4 อย่างเงี้ย แล้วสื่อที่เราหามาคือหนังสือเก็งข้อสอบ N4 ไวยากรณ์ N4 คันจิ N4 อย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้เราเริ่มจากการ ถ้าเรามีหนังสือเก็งข้อสอบใช่ไหม ถ้าข้อสอบจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราทำหรือจะเป็นสิ่งแรกที่เราทำก็ได้ ก็คือเป็น pre-test แล้วก็ post test นะคะ ถ้าเรามีเก็งข้อสอบเราอาจจะเอาเก็งข้อสอบมาลองทำก่อนที่จะเริ่มเรียนด้วยตัวเองค่ะ แล้วหลังจากพอทำข้อสอบเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาดูซิคำศัพท์ไหนเราไม่ได้ เริ่มจากคำศัพท์ก่อนค่ะ พอเราเริ่มจากคำศัพท์ปุ๊บ ก็ให้ไปที่ไวยากรณ์ ไปที่ไวยากรณ์ ไปคันจิ ไปคันจิ แล้วก็ไปที่การฟังนะคะ เสร็จปุ๊บ ให้เราทำซ้ำๆแบบนี้นะคะ เราก็กลับไปที่ post test นะคะ ลองทำ test อีกรอบนึงสร้างสิ่งแวดล้อมให้เป็นภาษานั้นๆนะคะ คือถ้าเกิดเราจะเรียนภาษาญี่ปุ่น เราก็ควรจะ สร้างทุกอย่างให้เป็นภาษาญี่ปุ่นหมด อย่างเช่น เราอาจจะเอา บัตรคำศัพท์นะคะ ไปติดตามรีโมท ไปติดตามหนังสือ ไปติดตามทีวี ไปติดตามตู้เย็นเป็นบัตรคำศัพท์นั้นๆนะคะ เมื่อไหร่ที่เราตื่นมาหรือไปไหน เราจะได้มองเห็นว่าอ๋อ บัตรคำศัพท์นี่นาคำนี้หมายความว่าอย่างนี้นะอ่ะเลโซโกะตู้เย็นนี่นาอะไรประมาณนี้นะคะ มันจะทำให้เราคุ้นชินแล้วก็จำได้ไปโดยปริยายนะคะ มันจะทำให้เราจำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะไม่รู้สึกว่าฝืนสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมชาตินะคะ ถ้าเกิดเราเห็นมันทุกวันเราก็จะรู้สึกเคยชิน เพราะเคยชินแล้วการเรียนรู้มันจะง่ายขึ้นนะคะ การฟังเพลง การดูซีรีส์ ดูอนิเมะ ก็ยังสามารถทำได้ แล้วเราสามารถเรียนรู้ได้จากการดูซีรีส์อนิเมะอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ เช่นก็คือสร้างสิ่งแวดล้อมจากที่เราเคยดูละครหลังข่าวนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนมาดูละครญี่ปุ่นแทนเนาะ เราก็มาอ่านไหนที่เราฟังแล้วไม่ได้ เรา ก็ลองจดซับดู ถ้าจดซับไปแล้ว เราไม่รู้มันแปลว่าอะไรก็ถามผู้รู้นะคะ ซึ่งอยากจะบอกได้ว่าการสร้างสิ่งแวดล้อมนะคะ ก็คือเราก็ต้องทำทุกอย่างจริงที่มันทำให้เราเห็นภาษานั้นบ่อยๆอะค่ะ ส่วนสื่อที่เราจะเลือกนำเข้ามาในการสร้างสภาพแวดล้อมนะคะ ก็ควรจะให้เป็นสื่อที่เราชื่นชอบแล้วเราอยู่ในเลเวลที่เรา พอเหมาะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอัน สื่อไหนที่เป็นพอเหมาะกับเลเวลเราเนาะ เราก็ต้องหาที่ปรึกษานะคะ อย่าลืมนะคะ ที่ปรึกษาจะช่วยได้เยอะมากนะคะ หรือหากเราตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ เรา ก็ไม่ต้องถามที่ปรึกษาค่ะ ก็ เลือกสิ่งที่เราชอบแล้วพอทำความเข้าใจได้ แม้ว่าเราจะฟังไม่ออกแล้วเราก็ยังสนุกที่จะดูมันนะคะ เป็นสื่อแบบนั้น เอาพุทสำคัญที่สุด พอเราเรียนได้สักพักแล้วนะคะ เรามีการ เรียนรู้ด้วยตัวเองตามตารางแล้ว มีการท่องศัพท์แล้วนะคะ แล้วก็ต้องทำข้อสอบทำแบบฝึกหัดนะคะ และนี่นะคะก็คือ5เทคนิคที่เราสามารถใช้ได้เมื่อเราต้องเรียนภาษาด้วยตัวเองนะคะ 1นะคะ หาเป้าหมายในการเรียนที่ชัดเจนนะคะ 2นะคะ หาสื่อ ในการเรียนที่เหมาะกับตัวเรานะคะ 3นะคะ หาที่ปรึกษาทางการเรียนภาษานั้นๆ ผู้ที่เขาจะคอยแนะนำเราได้ คือเขาอาจจะไม่ใช่คุณครูที่จะมาสอนเราเป็นคอร์สๆนะคะ แต่เป็นผู้ที่เขามีความรู้เรื่องนั้น เวลาที่เรามีปัญหาหรือเราอยากจะทราบอะไรเราสามารถถามเขาได้นะคะ ต้องจัดตาราง สร้างตารางในการเรียนขึ้นมานะคะ ในการ จะแบ่งเป็นคาบๆว่าฟังพูดอ่านเขียนเราต้องเรียนเท่าไหร่กี่ชั่วโมงยังไงนะคะ เพื่อที่มันจะได้ทำให้เรามีวินัยในการเรียนด้วยตัวเองมากขึ้นค่ะ สร้างสภาพสิ่งแวดล้อมให้เป็นภาษานั้นๆนะคะ อย่างเช่นการติดคำศัพท์ไว้ในสถานที่ต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะ คือการเอาพุต ชอบฟังเพลงญี่ปุ่น ร้องเพลงญี่ปุ่นเลยค่ะ ชอบดูซีรีส์ญี่ปุ่น ลองก๊อปการพูดซีรีส์ญี่ปุ่นเลยค่ะ คือพยายามทำตามให้มันเป็น output ชอบอ่านการ์ตูนญี่ปุ่น เขียนเลยค่ะ เขียนการ์ตูนญี่ปุ่นเลยค่ะ ทำอะไรที่มันได้เอามาใช้อะค่ะ หรือจะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองเป็นภาษาญี่ปุ่นง่ายๆก็ได้ หลังจากเราทำ output แล้วนะคะ แล้วก็ให้กลับไปหาผู้ที่เขาแนะนำเรา แล้วให้เขาช่วยดูว่าเรามาประมาณนี้แล้วพอมีสิทธิ์สอบได้ไหม แล้วก็กลับไปทำ post test นะคะ ถ้า post test เราผ่านโอเค เรามาถูกทางแล้ว นี่นะคะหลักการของการเรียนรู้ภาษาด้วยตัวเองไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คิดว่าเพื่อนๆทำได้ค่ะ แต่ส่วนสื่อไหนเป็นสื่อที่ดี ประหยัดไม่เสียตังค์นะคะ เดี๋ยวจะมาแนะนำนะคะ